ครับจากผลงานบริษัทไอด้านะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เครื่องตั้งเวลาออดโรงเรียนนะครับ โรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่งนะครับ
เด็กหญิงพัชราภาพ่วงขำ เด็กหญิงพัชราภาพ่วงขำอนุบาลสองทับสอง
อันนี้ใช้งานจริงนะฮะ จะปรับอากาศใช้งานจริงนะครับ ส่วนสีฟ้าเป็น timer Wi-Fi ไอ แปด นะครับ ตัวล่างนะครับ ตัวกลางนะเป็น timer timer ไอด้านะรุ่น ที ไอ สองหกศูนย์ ดี นะครับ เป็นออดไหลเสียงนะครับ ตัวนี้ จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด หก โซนนะครับ จากผลงานบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ timer ไอด้า ดอท คอม นะ
เด็กชายลุ่งเพชรบุญจันทร์เด็กชายลุ่งเพชรบุญจันทร์อนุบาลหนึ่งทับสาม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์ศูนย์แปดหก เก้าเจ็ดห้าสองหนึ่งเก้าแปดนะครับ
เด็กหญิงชวนชมดวงนินเด็กหญิงชวนชมดวงนิน
ไอดีไลน์นะครับ
อนุบาลสองทับสาม
timer ไอด้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ขอบคุณครับ ทีมงานไอด้าอิเล็กทรอนิกส์ครับ ขอบคุณครับ